สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป่องไปสุกูสุคนครับผม มื้อนี้ก็ขออนุญาตพาพี่น้องออกไม้ดักปลาไหลคือเก่าครับผม กับตุ่มห่อ มากับพันไงคือเก่าเลยครับผม ใช่แล้วหรอบ่ โอ้ยบ่ได้เห็นตอนใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ให้พันเพิ่นใส่แล้วแล้ว สภาพไม้ เป็นห่วยในหน่วยในป่านี่พี่น้อง ต้องพี่กับแม่นหวยได้พี่น้อง ไป ดักปลาไหลกันครับผม ไม้หกขนาดพี่น้อง <laughs> มาไม้ไหมครับมือนี่ ครับพี่น้องมาไม้ไหม โอ้โหหกพี่น้อง โอ้ยน้ำ หมดน้ำ น้ำบลึกปันได้ครับผม ไม้นี่ ต้องเสียงตุ่มดีๆพี่น้อง มาไก่ครับเมื่อนี้ ขี่รถมาประมาณ โอ้บเครื่องชั่วโมงบ่พี่น้อง นะ เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับผม ขออนุญาตดักให้พี่น้องเบื้องสองหลังนี้นะครับเด้อ เอามือเศร้า ต้องมาหลุดน้องกันไม้ไม้พี่น้อง มาบักไก่เลย ขี่รถจนวิ่น <laughs> โอ้ยเครื่องสมองสติฮอดพี่น้องไม้ ติดตามพี่น้อง มือเศร้ายามตุ่มปลาไหลน้องกันครับผม เพื่อหมานเพื่อหมาน สวัสดีตอนเศร้าๆพี่น้องผม มื้อนี้กะ พาพี่น้องมายามตุ่มปลาไหลครับผม มาหมายไม่หมายไม่พี่น้องเมือน มานำกันสี่คนเลยครับผมร้านน้อยก็ <laughs> อยู่ในผลกับนายพรานใหญ่ หมายนี่เป็นจังไดบ่พี่น้องบ่มั่นใจเลย ยันบ่คืออยู่หรอกครับ นี่ครับหลังแรกเฮา เหียดเหียดมัน โอ้โห คือบนน้องบันนี่ไม้นี่ เอ๊ะไม้ก็สวยอยู่นะ ยังไงเป็นยังไง
สาม ห้องไม่เจอ้
โอ
ลังนี่สองเลย เบิ่งหมดสองนี่แต่บักยังไง
อ่า
ออกหูแล้วมั้งนี่ตัวนี้
นั่นน่ะ
เบิ่ง น่ะออกหูแล้วหัน
โอ้
มันออกหูแล้วนี่ ได้
ร้านน้อยเพียงเด้ได้ตัว
สามตัวนี้ ไปสามตัวเบิดมาแล้ว
ไปไป
เพื่อมาคุ้น
หลังนี้เป็นหลังที่เฮาใส่พี่น้องให้ร้านยำให้
อ๋อน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดันง่าด้วยน่ะ
ง่ายง่ายจนงก
โอ้ยมีรุ่นมีรุ่น
ง่ายจนยก
แตกสวด บ่มีจักตัว
เอ้าว่างเปล่า
โอ้ย
ว่างเปล่าครับว่างเปล่า มันขึ้นยันยังมัน ขึ้นยังวะ
<laughs>
ว่ามันดันออกหมดวะ
โอ้ยแม่นบ่เนาะ ตายตายตายเฮ้ยหลังต่อไปครับผม
เอาไป
อืมนี่แน่นแหละ ดู โอ้ยยำมันมันนี่เมีย
ข้างข้าง
ไปอีกแล้ว
เปล่า
โอ้
โอ้ข่อยใส่อยู่หันนึงเนาะ
ตายตายตายร้านยำให้บ่หมานเลยพี่น้องสองหลังแล้วของเฮา โอ้ยมีแต่เฝ้ากับเฝ้าแท้
ไม่ใส่หันข้าคงไม่มาบ้างหันน่ะ ได้ตัวนึง
โอ้ย ตาย
เป็นไงวะเนี่ย เห็นตุ่มวะ
เห็นบ่เห็นตุ่มบ่ เนี่ย โอ้ย หมุนปลาพี่น้องบ้านนี่ อีหยัง
โย่ กันดีก่อยไม่ยังไง หนึ่งแต้ม
โอ้ย ตัวไปเลยเนี่ย ไม้คืองามคืองามเนี่ยเถอะ
ไปประยุทธ์เลยใจ
โอ้ยแม่งยังที่ไรเด้อ
เฮ้ยกูปะ
เขาตาคนเกือบปานนั่นตายแล้ว รุ่นรุ่นรุ่น
เออดันขึ้นมาอยู่ดิล่ะ
ดันง่ายอีกแล้ว โอ้ยดันตั้งง่ายตัว นั่น มียังเลย โอ้
ไปนี่สิ
โอ้ยบเป็นท่าละพี่น้องไหมนี่ เป้าหลายขนาดครับผม
บ่ซื้อของเขาล่ะ
ผสมมากไก่ ไป หลังต่อไปครับผม อย่ามาอีกด้วยในหลังนี่
เบิ่งเอาเห็นว่าคนยาม
หลานน้อยโซ่ด้วย แตกสวดแตกสวดโอ้ยพ่อว่าเนาะแตกสวดมือนี่
จึ๊บ
โอ้ย
งู
ฮะ
งู
ว้าย จะมีงู
งูป่า
โอ้ย
งูปิง
ได้เนี่ยบ่ ได้เด้อเนาะ โอ้ย
ที่ออกล่างตุ้มบอกไงวะ น้องไว้ครับขอให้
โอ้ยหกหก ที่รีวิวพี่น้องเบิ่งวันตัวเนี่ย นี่เนาะ นั่นดี
โอ้แตกสุดๆเลย
หนึ่งแต้ม <laughs> โอ้
ก็หมุนใส่เห็นดิ
โอ้มือนี้ผาดไหล เป้าไหลพี่น้อง ไม้มัน บ่เคยมาจักเทื่อครับไม้นี่ บ่คุ้นกับไม้ ฮะกระยามมาเบิดแล้วพี่น้อง มารวบรวมผลงานนะพี่น้องมึงเด้อ หลานน้อยเท่ด้วย เทพไหลเทพไหลห่อ เท่พี่น้องเบิ่ง ได้พอออมบ่ หนึ่งแต้ม เดี๋ยว โอ
จั่ว โอ้
้
นี่ก็ตัวนี้
บอกงวย
อะไรออกหู
กันไฟไหม้ป่านนี้คือ มันใส่ไปบ่ได้ หาหม้องใส่เหมาะๆบ่ได้
นี่ นี่ นี่ล้างล้างของห้องบ่
นี่ของเราเดียว
เข้ามาไหม
นี่ของเราเลย
ที่แรกเด้มันบ่คุ้นกับไหม
นายมันเขาเลยนี่
อืมของข่อย
เดี๋ยวมาเดียวหัว
อืมแต่มัน
ผมผู้หญิงหอยนี่
มีแก้ม ก็มีแก้มนึง
นี่เสือแบบนี้ สาม สองหัว กับโต
กี่กัน
แล้วที่ เดี๋ยวไปหลายโลกลัว
โอ้ย
ไปแล้ว
เมื่อไหร่วะ
แล้ว ท่านี้แหละ โลกว่า
โอ้ย
แค่ตัวโล
ลุบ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 
บ่สู่หมู่บ้านเลย
ขี่รถมาเครื่องชั่วโมง ได้ผมไม่อะไรประมาณโลกลัวพี่น้องเกือบสองโลนี่แหละครับผม
ลูกวัวกับท้อง
พี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์นะเป็นกำลังใจกันคือเก่าแหละครับ
ไปหามีหอยน้ำ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม คลิปนี้สวัสดีครับ
ต้ม ต้ม
ต้มต้มต้ม
พัดพัดพัด